สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten Cave House of Toys ครับผม วันนี้จัด Mini Figures Batman Villains ตัวร้ายนะครับผมจาก Batman ทั้งในหนัง comic แล้วก็ซีรีส์นะ ที่มีอยู่ตอนนี้ที่ ten Cave นะครับ ก็ประมาณหนึ่งไม่ครบทุก character ตัวร้าย เพราะว่า Batman มีตัวร้ายเยอะมากนะครับผม ที่เห็นอยู่ข้างหน้าก็มีทั้งเลโก้แท้แล้วก็เลโก้จีนนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเลโก้จีน แล้วก็ที่เห็นอยู่ข้างบนนี้กับ hellbat อย่าเพิ่งรีบทักว่าไม่ใช่ตัวร้าย พอดีมันได้มาใหม่ ก็เลยเอามาให้ดูแล้วกัน ตัวร้ายเยอะเอา hellbat มาจัดการหน่อยกับ Armor 2 ตัวนี้ แน่นอนครับตัวโปรดของผมและหลายๆคนก็คือ joker มีเยอะที่สุดเลย เดี๋ยวได้เห็นกันนะ แล้วก็ตัวไหนที่ขาดแล้วเคยเห็นว่ามี mini figure ออกมานะ character ไหนที่เป็นตัวร้าย ฝากช่วยคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะ แล้วถ้าเกิดตัวไหนข้อมูลผิดพลาดชื่อผิดพลาดไป แก้ไขให้ด้วยแล้วกันนะ มันเยอะมากจำไม่ได้แล้ว พร้อมแล้วก็เริ่มกันเลยที่ Mr. J ฮ่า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  Mr. J ครับ ไล่กันไปทีละแถวเลย เยอะมากหลายเวอร์ชันมากนะ ผิดพลาดยังไง ช่วยเม้นแก้ให้ด้วยละกัน เริ่มที่ตัวซ้ายนี่ผมยาวสีเขียว ชุดขาวใส่เสื้อเกราะกันกระสุน Heath Ledger นะ เออ ผมยาวๆ น่าจะใช่นะจากภาคไหนเนี่ย The Dark Knight เหรอ ตัวที่สอง ตัวนี้สูทม่วง อันนี้ก็เวอร์ชัน Heath Ledger นะ ตัวที่ 3 อันนี้ Suicide Squad แน่นอน ตัวที่ 4 นี่คลาสสิกเลย Joker ยุคอดัมเวส ตัวที่ 5 Heath Ledger ใส่ชุดพยาบาลตัวนี้ชอบมาก แล้วก็ชอบซีนนี้มากระเบิดโรงพยาบาลนี่ไงมีรีโมทกดระเบิดอยู่ ต่อมาตัวที่ 5 นี่ก็ Heath Ledger เหมือนกันนะ ค่ายที่ผลิตพวกนี้จำไม่ได้แล้วจริงๆนะครับ ตัวนี้ comic หรือเปล่ายังไงไม่รู้เหมือนกันกวนดีเป็นแมคโดนัลล์ก็เลยจัดมา อ่ะ เดี๋ยวไปดูแถวที่ 2 กันต่อ แถวที่ 2 เริ่มจากทางซ้าย นี่ก็ Heath Ledger แน่นอน อันนี้ชุดส้มชุดนักโทษ ต่อมาโดนจับแล้วตัวที่ 3 นะ Heath Ledger จะเยอะหน่อย ตัวที่ 4 นี่เป็นเวอร์ชั่นจากซีรีส์ Gotham ตัวที่ 5 ครับ Joker เวอร์ชัน Joaquin Phoenix เดี๋ยวจะมีภาค 2 ตัวที่ 6 ขาวดำตัวนี้เหมือนกันนะ เออเวอร์ชันนี้ ตัวต่อมานี้เหมือนเป็น clown ตัวตลก แล้วก็เป็นตัวใส่หมวกสีขาวตัวสุดท้าย อารมณ์แบบ comic นะครับ และแถวสุดท้ายสำหรับ joker ครับ ไล่มาเลยตัวซ้ายนี่ joker เวอร์ชันคลาสสิก Suicide Squad นะครับผมตัวที่ 3 นี่ไม่แน่ใจชุดสีเทา ตัวที่ 4 นี่ก็เวอร์ชันชุดพยาบาลเหมือนกันแต่ทรงผมเป็นสีน้ำตาลอันนี้แต่หน้าหลอนๆดีเหมือนกัน และตัวนี้ก็คลาสสิก joker อีกหนึ่งตัวชุดชมพู ตัวนี้ Heath Ledger ใส่หน้ากาก Rob the Bank The Dark Knight นี่ก็เวอร์ชัน Heath Ledger เหมือนกัน และตัวสุดท้าย joker ซามูไรหรือ joker ยากุซ่านะ แล้วก็มีนี่เลยอีก 3 ตัวครับ เป็นเหมือนอารมณ์จาก comic เป็นเหมือนแก๊งของ joker หรือยังไงนี่แหละ 3 ตัวนี้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ใครรู้คอมเมนต์บอกทีว่ามันคือพวก joker หรือมันเป็น joker ใส่หน้ากากหรือยังไง ต่อเลยครับจาก joker แน่นอนไปที่ harley quinn กันครับ ก็มีอยู่ประมาณเนี้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัวนะครับ ก็หลายเวอร์ชันอยู่เหมือนกันนะ ทั้งจากซีรีส์จาก หนังนะครับนะทั้ง Suicide Squad Bird of Prey นู่นนั่นนี่ก็นะประมาณนี้เลย harley quinn นะก็ลองเก็บดู ตัวที่ชอบที่สุดน่าจะเป็น มีตัวนี้ที่ถือไม้เบสบอลแล้วก็เป็นรองเท้าสเก็ต ตัวนี้ก็เก๋ดีนะ ยืนเซตกับ clown ที่เป็น joker clown แล้วก็ตัวนี้เลยชอบมาก เป็น harley quinn ตอนยังเป็น หมอ ยังไม่ได้เป็นแบบ harley quinn อ่ะ เออ อยู่ที่ Arkham นี่เลย เสร็จแล้วย้ายมาฝั่งนี้ครับ นี่เลย catwoman เขาก็จัดว่าเป็น villain ของ BATMAN นะ เออ ก็ มีหลายเวอร์ชัน อันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุด Batman Robert Pattinson นะครับ Selina Kyle นะเวอร์ชันต่างๆ ใส่หน้ากากมีชุดดำชุดม่วง แล้วก็มีเวอร์ชันนี้ก็ชอบ Anne Hathaway น่ารักมากกับ Catwoman ต่อมามีตัวเดียวเลย Poison Ivy ครับผม จริงๆ fig พวกนี้มีหลายเวอร์ชันนะ เพราะว่า หนังออกมาหลายยุคหลายสมัยก็ลองหาดูกัน ใครชอบ character ไหนเยอะสุดก็เก็บตัวนั้นเยอะสุดหลายเวอร์ชันอย่างผมชอบ joker เห็นไหมก็จะเยอะหน่อยกับ harley quinn พวกนี้ก็ลองลงมานะครับ ต่อมามี 2 ตัวกับ Two Face นะครับ นี่เลยมีชุดสูทขาวดำ กับชุดเละๆ แล้วก็มี Killer Moth ครับ ตัวนี้เหมือนอารมณ์เป็นตัวร้ายจาก comic ยังไม่เคยโผล่มาในหนังนะ แล้วก็เซตพวกนี้เลยเขาบอกมันคือตัวร้ายจาก BATMAN comic ตลกมาก ชื่อแต่ละตัว อันนี้คือ Condiment King มนุษย์เครื่องปรุง อันนี้ Eraser หรือ Pencil นะ ดินสอหรือยางลบ อันนี้ Calculator เครื่องคิดเลข ข้างหลังมี Calendar แล้วก็มี Kite Man มีว่าว มีเครื่องคิดเลข มีปฏิทิน เครื่องเขียนครบเลย ตัวร้าย ก็น่ารักดีเวอร์ชัน comic มาแถวบนกันบ้างครับผม 2 ตัวแรกซ้ายมือก็คือ Jason Todd Anti-Hero หรือที่เรารู้กันในชื่อของ Red Hood นั่นเองนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเลโก้แท้ นะสวยดีตัวนี้ Red Hood ถัดมาครับผมแน่นอน Oswald Cobblepot หรือว่า Mr. Penguin นะครับผม ก็มีหลายเวอร์ชันเลยนะ ทั้งคลาสสิก ทั้งจากในหนัง จากในซีรีส์ นี่แล้วก็ตัวนี้เลย comic ขี่เป็ด ตรงกลางนี้คือ Big Fig Killer Crocs นะครับผม มี 2 เวอร์ชันกับ Killer Crocs เป็นจระเข้แบบนี้เลยตัวใหญ่ แล้วก็เป็นเหมือนอารมณ์ Big Fig ปกติอยู่ข้างล่างรุ่นใหม่ตัวนี้ ก็สวยดีกับ Killer Crocs อีกหนึ่งตัวร้ายคู่ปรับแบทแมนเลยก็คือเจ้า Riddler นั่นเองนะครับ นี่เลยมี 2 ตัวนี้ชอบมาก Classic Riddler นะ ยุคแบทแมนสมัยก่อน แล้วก็เป็นเวอร์ชัน Riddler ยุคใหม่มีหลายเวอร์ชันมาก Riddler ถัดมา Mr. Freeze นั่นเองนะครับ มี 2 ตัว 2 เวอร์ชัน Mr. Freeze ข้างๆกันก็คือ Man Bat Man Bat ถ้าเวอร์ชันไลฟ์ก็คือโผล่มาตอนซีรีส์ Gotham มีอยู่ แล้วก็นี่เลยยังไม่เคยดูเหมือนกันอยากดูอยากอ่านมากกับ Batman Who's Laugh ฮ่อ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 ลงมาที่แถวสุดท้ายแล้วนะครับ เริ่มฝั่งซ้ายก่อนเลย เห็นกันมาสักพักแล้วกับ Clayface นี่เลยมี Big Fig แล้วก็มี Mini Fig ตัวนี้ก็น่ารักมากสำหรับ Clayface ข้างๆกันแน่นอน Scarecrow ครับผม มี 2 เวอร์ชันนะ แต่จริงๆแล้วมีอีกเพียบเลยกับ Scarecrow ถัดมาครับกับ Ra's al Ghul นี่เลย 3 ตัวนี้ Ra's al Ghul จาก 3 เวอร์ชันข้างๆกัน Talia al Ghul ครับ ลูกสาวของ Ra's al Ghul นะ แล้วก็ Dr. Hugo Strange ครับผม แล้วก็มี 2 ตัวเนี้ย คือจัดเอาไว้อยู่กับตัวร้ายแบทแมนมานานแล้ว แล้วลืมชื่อมัน 2 ตัวนี้ ใครรู้ฝากคอมเมนต์หน่อยสิ 2 ตัวนี้จำได้ว่าคือตัวร้ายนะ จากแบทแมน และแถวสุดท้ายครับ นี่เลย Big Fig กับเจ้าเบนของเรา นี่เลยเห็นออกมา The Dark Knight แน่นอนชัดๆ มี mini fig อีก 2 ตัวสำหรับเจ้าเบน แล้วก็มีนี่เลยตัวที่ 3 นี่ชื่อว่า Butch ใน comic มันจะชื่อเหมือน Rusty Gold อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะซีรีส์ Gotham นี่เลยจะเป็นเหมือนแบบลูกน้องของคนนี้ Fish Mooney แล้วก็นี่เลย Mad Hatter ตัวสีขาวที่เป็นใสๆนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคือ Mad Hatter หรือเปล่า เป็นเวอร์ชัน Invisible หรอ แล้วก็นี่เลย Firefly ครับผมตัวนี้ก็สวยจริงๆ มันจะมีอุปกรณ์อยู่ข้างหลังด้วย ตัวนี้เป็นเลโก้แท้นะ ถ้าจำได้ แล้วก็ King Tut แล้วก็อีก 3 ตัวสุดท้ายครับ Deadshot Joe Hutch แล้วก็ Deathstroke ครับผม อย่างที่บอกครับยังไม่ครบทุก character นะ ตัวร้าย Villains ของ BATMAN นะครับ นี่ก็คร่าวๆที่ไล่เก็บมาที่เจอมานะครับ ยังขาดอีกหลายตัวเหมือนกันนะ Professor Pyg Zsasz นู่นนั่นนี่นะ ใครที่อ่าน comic หรือว่าดูซีรีส์ดูหนังก็จะรู้แหละ BATMAN มีตัวร้ายเยอะมากๆ ใครเห็นหรือเจอตัวไหนที่ยังไม่มีฝากคอมเมนต์บอกหน่อยครับ มีตัวนี้มีขายครับ ตัวนี้มีขายครับนะอยากเก็บให้ครบๆเหมือนกันสำหรับตัวร้าย แต่ไม่เอางาน custom นะ ไม่ไหว <laughs> เอาล่ะ สุดท้ายครับ hellbat เดี๋ยวให้ดูรายละเอียดกันงานค่ายใหม่ออกมา 2 ตัว ค่ายที่ออกเนี่ยเป็นชื่อตัวย่อภาษาอังกฤษค่ายใหม่จำไม่ได้ละชื่ออะไรไม่รู้ไม่คุ้นหูนะออกมาก็แปลกประหลาดดีเหมือนกันตอนแรกก็งงกันตัวอะไร แล้วก็ถามสมาชิกในกลุ่มเขาก็บอกว่าคือ hellbat ครับจาก BATMAN นะมีสีขาวกับสีดำมันจะมี part มาให้เยอะมากนะก็สวยระดับหนึ่งอารมณ์พลาสติกเหมือนแบบโมเดลพลาสติกสมัยก่อนยังไงไม่รู้ของเล่นน่ะนะจะมีแบบ part มาให้เปลี่ยนสามารถทำแบบปีกลงปีกขึ้นปีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมือกระดูกมันมีผ้าคลุมมา แล้วก็มีหน้ากากมาให้2เวอร์ชันก็คือจะมีแบบปิดเต็มๆกับมีช่องเห็นหน้าอยู่ข้างในนิดนึง ก็โอเคนะไม่ได้ว้าวอะไรมาก แต่ก็ถือว่าสะใจกับ part ที่ให้มาดีครับสำหรับ hellbat 2 ตัวนี้นะก็ไปหาจัดกันได้ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จัดให้ดูกันเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวร้ายนะครับ Batman Villains นะ คลิปต่อไปอยากให้จัดชุดไหนให้ดูอีก คอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะ DC Marvel หรือว่า Star Wars เดี๋ยวจะค่อยๆ ทยอยไล่ทำไปเรื่อยๆ ให้ดูแบบนี้แหละนะครับ จะได้มีอะไรดูกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบใจเย็นๆ กันนะเด็กๆ แล้วเจอกันครับทุกคนไปละฮ่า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